ครับผมวันนี้ก็จะพามาชมรถแห่หนึ่งคันนะครับอันนี้ก็ รถแห่เล็กครับอันนี้ก็ฮิตมากครับตามบางจังหวัดก็จะเป็นรถแห่ประมาณนี้ครับผมครับคันนี้ก็มีการโมหลายอย่างครับเป็นรถแห่ที่ใช้งานแบบ สุดยอดมากครับผมครับ โอ้โหการวางระบบก็ถือว่าโอ้โห แอบไว้ทุกที่ครับผมครับนี่ผมจะพาไปชมเนี่ยผมสงสารเครื่องผมมากครับไปดูว่าเครื่องผมอยู่ไหนครับแท่นหนึ่งครับผมครับ เนี่ย power ครับผม ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับผมครับ ดูครับดูดูดูมาชม power ผมครับ นัว <laughs> อยู่ข้างล่าง แบบแบบโหดครับสำหรับ power ตัว เอ็ม สี่พัน ของเราตัวนี้ก็รับบทหนักพอสมควรนะครับเพราะว่า ใช้ขับกลางทั้งบทเลยครับทั้งหมดสองตู้ครับตอนแรกลูกค้ามีใบเดียวทีนี้ก็มาเพิ่มกลางเป็นสองใบครับนี่อยู่ข้างบนครับเสียงกลางครับ เสียงกลางตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางสามความถี่นะครับผมครับมาชมข้างหน้าว่าเป็นยังไงบ้างครับเสียงกลางครับผมครับนี่เห็นไหมครับเสียงกลางรุ่นแรกคือเสียงกลางลูกค้าแต่ก่อนใช้ใบเดียวเดี๋ยวนี้ขยับเป็นสองใบเห็นไหมครับนี่กลางตัวนี้เป็นกลางสองความสามความถี่นะครับจะมี mid mid low ซ้ายขวาแล้วก็จะมีแหลมด้วยครับเห็นไหมครับนี่กลางกันหนึ่งตัวที่เราขายบนรถแห่ขนาดเล็กตัวนี้ก็ถือว่าเสียงดีมากครับราคาก็ สองหมื่น นิดๆต่อใบครับเป็นกลางสี่ดอกไลท์เบสสี่ดอกคันนี้ครับผมครับดูเบสครับนี่เบสลูกค้าก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเบสหกถือว่าเยอะครับสำหรับรถแห่เล็กครับนะครับแค่เสียงก็ถือว่าจัดเต็มครับถึงแม้รถแห่ขนาดเล็กเครื่องเสียงก็จัดเต็มทั้งหมดไม่ว่าเป็นระบบ cross ระบบอะไรครับ big ระบบดิจิตอลทั้งหมดครับเพราะว่าคันนี้ใช้เล่นสดครับผมครับทีนี้ผมชอบการดีไซน์ครับดูครับท่อท่อระบายความร้อนครับนี่ครับนี่ครับแบบแบบเท่ครับผมครับแบบเท่ท่อระบายความร้อน ตู้ก็อยู่ทุกมุมครับนี่ครับมุมนี้ก็มี มุมนู้นก็มี มีทุกมุมครับตู้ครับผมครับคันนี้คันเล็กคันนี้ครับเล่นกองสดนะครับหนุนครับกองสด โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคหรือเขาเรียกว่าประสบการณ์การใช้งานครับเจ้าเนี้ยมีประมาณ สี่ถึงห้า คันนะครับผมสำหรับเจ้าเนี้ยครับผมมาบริษัทเราบ่อยมากเพราะว่าแกมาเพิ่มกลางใช่ไหมแกก็เพิ่มกลางไปเรื่อยเพิ่มกลางไปเรื่อยครับเพิ่มหน่วยใหม่ก็เพิ่มกลางไปเรื่อยประมาณนี้ครับเพราะว่ากลางเขาเนี้ยใช้แล้วมันแน่นอนครับผมครับป่ะทีนี้เรามาลองทดสอบเสียงครับผม
ฟังแค่เราฟังลำยังจำแค่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนละต้องไปยืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆอยากได้สายเอวก็มีละสายที่ขวาที่ได้ขึ้นละกี่ก็ตั้ง โอ้ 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 ละนะ ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไป แน่นอน ถึงจะแน่นหนาวขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ก็รอ